เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงไว้ เหตุให้เกิดความเจริญที่ใดๆก็ตาม มันมีหลักอยู่ ถ้าพูดตามหลักสมเด็จพ่อแสดงไว้ พุทธคารวตา ผู้ใดเคารพในพระพุทธเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว สามารถมอบกายถวายชีวิตได้อันนี้เจริญ สอง ธรรมคารวตา เคารพในพระธรรมผู้ใดเคารพในธรรมะ สามารถมอบกายถวายชีวิตแก่ธรรมได้อันนั้นคือเหตุให้เกิดความเจริญ ประการที่สามสังฆคารวตา เคารพในพระสงฆ์ ผู้ใดมอบกายถวายชีวิตแด่พระสงฆ์ ผู้นั้นชื่อว่า มีหลักเป็นเหตุให้เกิดความเจริญ เรียกว่าหนักแน่นในคุณของพระรัตนตรัย โอกาสจะเข้าถึงธรรม บรรลุธรรมย่อมเกิดขึ้นเพราะพระรัตนตรัย ที่ศรัทธาเลื่อมใสเต็มที่นั่นเอง ประการที่ สี่สิกขาคารวตา เคารพในการศึกษา ไม่ว่าศึกษาทางโลก ไม่ว่าศึกษาทางธรรมะ ถ้าผู้ใดเคารพในการศึกษา นั้นคือเหตุให้เกิดความเจริญ ประการที่ห้า ปฏิสันถารคารวตา เคารพในการปฏิสันถาร ผู้ใดใครก็ตามถ้าเคารพในการปฏิสันถารเนี่ย ไม่ว่าห้างร้านบริษัทประเทศชาติใดๆก็ตามวัดวาอารามก็ตาม อยู่บ้านอยู่เรือนของเราก็ตามหรืออยู่ที่ใดๆก็ตาม ถ้า อาคันตุกะมา เจ้าของถิ่นต้อนรับด้วย ความมีน้ำใจอันงดงาม คำพูด ก็อ่อนโยน นอกจากนั้นยังมีสิ่งที่ ต้อนรับก็คือเป็นน้ำบ้างอาหารบ้าง ถ้าผู้ใดใครก็ตามเคารพในการปฏิสันถารอย่างนี้ ใครมาหา มีแต่คนชื่นใจอิ่มใจคิดถึง คิดฮอด เพราะฉะนั้นการ เคารพในการปฏิสันถานคือการต้อนรับแขก จึงเป็นเหตุให้เกิดความเจริญ และสุดท้าย อัปปมาทคารวตาเคารพในความไม่ประมาท ข้อสุดท้ายนี่ อันนี้ถือว่าเป็นหลักการภาวนา ผู้ใดมีสติสัมปชัญญะต่อเนื่องกันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเวลานอน พึงทราบเถอะว่า ข้อปฏิบัตินั้นทำให้จิตของบุคคลนั้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นตามลำดับ เพราะบาปไม่เกิดบุญกุศลเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจอยู่เป็นนิจ เพราะฉะนั้นชีวิตของบุคคลผู้ไม่ประมาท จึงชื่อว่า สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการไว้นั้นวันนี้หลวงตาปารุปมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาก็ขอ